จุดเรียนรู้อาชีพเสริมยางพาราต้นแบบ อำเภอเอราวัณ เกษตรกร นายสุริพล พันธาโหม อยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองใหญ่ ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ กิจกรรมเดิม เป็นพื้นที่สวนยางพารา ยี่สิบแปด ไร่ ขอรับการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพเสริม จำนวน เก้าหมื่นหกพัน บาท นำไปลงทุนประกอบอาชีพเสริม ได้แก่ การเลี้ยงปลานิลแปลงเพศ ในบ่อดิน
ในสภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้ผลผลิตยางพาราตกต่ำลงไปด้วย รัฐบาลมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากราคายาง จึงมีโครงการต่างๆลงมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ดังเช่น โครงการสนับสนุนสินเชื่อแก่เกษตรกรรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพเสริม โดยได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาให้พี่น้องเกษตรกร ได้ทำควบคู่ไปกับการทำสวนยางพารา ซึ่ง หลายแปลงในหลายพื้นที่ประสบความสำเร็จ พื้นที่แปลงนี้เราเคยปลูกอะไรมาก่อนครับ
เมื่อก่อนปลูกมันสำปะหลังครับ
อืม แล้วเป็นไงต่อ
เพราะเมื่อก่อนปลูกมันละมันสำปะหลังราคามันรู้สึกว่ามันจะตกต่ำมันตอนนั้นราคามันมันไม่ดี ก็เลยเห็นรัฐบาลมาส่งเสริมว่าให้ปลูกอะไรยางพาราเนี่ยก็เลยเอายางพารามาปลูก
ปลูกยางพาราแล้วเป็นไงครับทีนี้นะ
เอ่อเมื่อก่อนปลูกยางพารามันมันราคามันรู้สึกว่ามันผมได้กรีดแล้วมันราคามันก็ขึ้นพอดีราคามันก็สูงพอดี
อืม
ราคาตอนนั้นราคายางแผ่นกิโล อ่าตอนแรกๆก็แปดสิบกว่าบาทพอพักหลังมาไม่ไม่กี่เดือนมันก็ขึ้นมาถึงร้อยร้อยเก้าสิบสี่นะผมผมได้ขายร้อยเก้าสิบสี่
อืม ครับ
ก็ช่วงนั้นผมก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งผมก็ได้ประมาณตันหนึ่ง
อืมครับ ก็ถือว่าพออยู่พอกินใน
ก็ก็พอกินพอใช้ก็คิดคิดว่าก็คงคงคงไม่ลำบากอะครับ
อืม อ่าแล้วต่อมาเป็นไงครับ
ต่อมาพอทีนี้พักหลังๆมาเนี่ยก็ราคาเดี๋ยวนี้มันก็ตกต่ำมากตกจน นึกไม่ถึงว่ามันจะถึงขนาดนี้เลย
อ่าเมื่อยางราคาตกต่ำค่าใช้จ่ายเราก็ยังคงเดิมแต่รายได้เราต่ำเราทำยังไงครับทีนี้นะ
คงเดิมครับ ทีนี้ก็มีทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยแหละครับเขาก็มาแนะนำให้เรา เออทีนี้พื้นที่ของเราเนี่ยมันมันมันเหมาะที่จะเลี้ยงปลา อ่าส่งเสริมแบบว่า เป็นอาชีพเสริมของยางพารานะครับเพราะว่าราคายางพารามันตกต่ำทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอก็เลยมาแนะนำผมก็เลยไป
อืมอืม
ขอกู้จากไอ้ธกส
อ่า
แล้วก็มาปลูกมาเนี่ยมาทำแปลงทำ อ่าทำบ่อทำอะไรเนี่ยครับแล้วก็เอาปลามาเลี้ยงก็ขายได้ประมาณ อ่า แสนกว่าบาทแสนสามแสนสี่แสนสี่แสนห้าประมาณนั้นแหละครับ
โอ้ ครับ เออ ก็ก็แสดงว่ารายได้ที่ยางราคามันตกต่ำไปตรงนั้นนะ
ครับ
ยางตกต่ำแต่พอเราทำอาชีพเสริมเอาปลามาเลี้ยงเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ได้ส่วนนั้นขึ้นมาชดเชยรายได้ที่มันสูญเสียไป
ครับ
นี่เป็นเป็ดพันธุ์ไข่ที่พี่สุพลได้มาจากโครงการใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เลี้ยงกี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนสิบกว่าวันเนี่ยครับ
อ่าตรงนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งทางด้านสัตว์ปีกที่จะมาเลี้ยงเสริมในอาชีพสวนยาง
ครับ
นอกจากมันจะให้เนื้อแล้วเป็ดพวกนี้ยังให้ไข่สามารถนำมาบริโภคหรือจะทำเป็นไข่เค็ม ทำนองนี้ได้นะครับก็เป็นรายได้เสริมในสวนยางอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเอราวัณเรานะคะ ก็ได้เข้ามาร่วมกับเกษตรกร และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นประมงหรือธกส เราเข้ามาร่วมกับเกษตรกรวิเคราะห์ศักยภาพ ของพื้นที่ของตัวเกษตรกรเองนะคะ เพื่อดำเนินกิจกรรมนี้ให้ประสบความสำเร็จ เราก็ได้ร่วมกันวางแผน ในด้านการผลิตการตลาดด้วยนะคะ เราคิดว่าควรจะ พัฒนา ระบบน้ำก่อน เพราะว่าช่วง สองสาม ปีมานี่จะมีปัญหาในเรื่องน้ำที่จะมาเติมเต็มในแหล่งน้ำ เพราะว่าที่ผ่านมาคืออาศัยน้ำจากธรรมชาติอย่างเดียว เกษตรกรควรจะมีการขุดเจาะหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมนะคะ
ครับผมก็ขอขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ขอบคุณเจ้าหน้าที่เกษตร ตำบล ที่ให้โครงการดีๆแบบนี้กับผม ผมพยายามจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วง แล้วก็จะพยายามทำโครงการนี้ ให้ดีที่สุด ให้เป็นตัวอย่าง ให้เป็นแบบอย่างกับเกษตรกรทั่วไป ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ